สวัสดีออเดอร์นะฮะสายๆนะครับ ลูกค้าบอกว่านะฮะอยากได้ฟักแก่นะครับ ขอแบบแก่จัดๆนะฮะแก่กว่าพ่อค้าได้ก็ยิ่งดีนะฮะเดี๋ยวเราจัดกันไปนะฮะสัก10กิโลกว่าๆนะสัก10กิโลกว่าๆนะฮะดูเนื้อนะครับ ดูเม็ดนะฮะดูผิวที่เราปอกให้นะครับ ขออนุญาตนะฮะที่ผู้รีวิวนะ ก็ดูผิวนะฮะเราปอกให้จนหมดสีเขียวนะครับ เป็นฟักแก่นะฮะเนื้อแน่น ๆ แบบนี้เลยนะฮะฉ่ำน้ำแบบว่า แหมบรรยายยังไงดีล่ะอ่ะเป็นว่าไม่ซื้อไปกินเองไม่รู้หรอกนะจ๊ะนะฮะ <laughs> นี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผู้นะฮะผู้จัดการนะฮะเดี๋ยวดูทำนะฮะดูฝีมือนะฮะ กรีดนะฮะกรีดอย่างนี้นะครับสักพักฟักก็จะแดง <laughs> มีดเข้ามือนะฮะอ๋อไม่ใช่ล้อเล่นนะครับอ่ะนี่นะฮะฟักสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ10 โล20 โลนะครับ สั่งมาอ่ะขอบคุณลูกค้าประจำนะฮะ ลูกค้าประจำที่น่ารักนะฮะสั่งมาแล้วนะครับออเดอร์วันนี้นะครับฟักแก่นะฮะบริการด้วยใจนะครับอ่ะจัดไปร้านเผือกร้านมันพี่แตงนะครับ เช่นเดิมขอบคุณครับ